หลวงตาครับ คนที่ฉลาดในทางธรรมะเนี่ยครับ ต้องเป็นยังไงครับ
คนที่ฉลาดนะธรรมะเหรอ
ครับ
คือคนที่อารมณ์ดีนะทุก
อารมณ์ดีครับ
สนุกเฮฮาปาร์ตี้นะ
อืม
จริงนะ ทุกไม่เคยเห็น อาจารย์ เกจิทั้งหลายเนี่ยอยู่กับ ญาติโยมบางทีดูท่านน่ากลัวนะ
ครับ
ดูขึงๆอะไรวะเนี่ยลองเข้าใกล้ดิโอ้โห ลูกเล่นเยอะมากเลย <laughs> ไม่ธรรมดา
ครับ หลวงตาครับ อย่างคนที่ ชาตินี้นะครับ เกิดมารู้จักกันนะครับ คือทุกคนล้วนแต่ต้องสร้างกรรมที่ทั้งดีและไม่ดีเกี่ยวข้องกันมาทั้งหมดเลยครับ
ถูกแล้ว ถูก ไอ้ที่ไม่ดีนะมันก็มาเจอกัน
ครับ
บางคน มันก็เห็นกันด่ากันประจำก็มี
อืม
เห็นก็ไม่ชอบก็มี
ครับ
แต่พวกนี้ดีเห็นแล้ว มีอารมณ์อย่างนั้นดีเพราะรู้ตัวเองว่ายังมีพวกนี้อยู่ไง ต้องปรับนะปรับขึ้นเข้าพรหมปัญโยแล้ว
ครับ
ปรับขึ้นเข้าไปพรหมวิหาร มันต้องพิจารณาแล้วเวียนว่ายตายเกิดนะ ต่างคนก็ต่างมาต่างคนก็ต่างไปใช่ไหม
ครับ
มาเจอกันก็โอเคแล้ว ในการข้างหน้าก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมันก็จบแล้ว
ครับ
นะ คือมีปัญญาแล้วล่ะ
ครับ อย่างนี้ถ้ายิ่งเวลาเราเจอใครในชาติปัจจุบันก็ต้องยิ่ง ทำดีต่อกันไว้ครับ
ใช่ รักษาตัวรอด รักษาตัวเอง
ครับ
ไม่ให้เกิดโรค
แล้วอย่างที่เขาว่าคำว่าบังเอิญเนี่ยไม่มีนะครับหลวงตา
ไม่มีในโลกนะบังเอิญ ไม่มี แต่ว่ากรรมยาวนานแค่ไหน บางคนก็เพิ่งเจอกันแมบๆเนี่ย
ครับ
บางคนโอ้นาน
อืม
เจอกัน กว่าจะเจออีกนาน
อืม
บางคนก็เพิ่งเจอ ไม่มีบังเอิญหรอกตุ ไปเช็คดูได้เลย
ครับ
พิสูจน์ได้ว่าอันเถอะ
อืม อย่างในที่นี้ก็ต่างคนต่างที่มาก็มานั่งรวมกันอยู่อย่างนี้
ได้เดี๋ยวก็แยกกันไป ใครจะไปอยู่ด้วยกันนานบางคนมาปีสองปีก็หายไปแล้ว
ครับ อืม
แต่ที่เขาหายไปเขาก็ไปทำเองบางคนนะ
ครับ
ใช่ไหม บางคนก็ไปฝึก
อืม เพราะทุกคนมีวาระและมีหน้าที่ ต่างกัน
ใช่
หลวงตาครับสวดจักรพรรดิอย่างไรให้มีฤทธิ์ครับ
สวดจนนึกอะไรเป็นอย่างนั้นนะ พูดอะไรก็เป็นอย่างนั้น เวลานึกไปเนี่ยเขาจะเห็นสุดๆของจักรพรรดิกันนึกไปเนี่ยเขาจะเห็นเรา
ครับ
เวลาอยู่คนเดียวอยู่ในกฎอยู่นั่นเวลานึกเนี่ยเขาจะเห็นเราด้วย แล้วคุยกันได้ด้วยนะ
อืม
คือมันแยกได้
ครับ
แยกรูปกับนาม แยกไปเกือบ ครึ่งหนึ่งเลย มันคุยได้เป็นเรื่องเป็นราวนะ จริงนะเนี่ยนะมันเป็นสายใหญ่เข้าใจไหม สายใหญ่ รูปนามสายใหญ่ เข้าใจยากตัวเข้าใจยาก
ครับ
คือที่ให้สวดมาเนี่ยอยากให้พิสูจน์เรื่องพวกนี้ด้วย มันมีจริงนะฮะ ถ้าสวดจริงๆมันดีสำหรับผู้ที่อยู่ วิเวก
วิเวก
อยู่วิเวกกายวิเวกจิตวิเวกกายวิเวกจิตวิเวกเนี่ยสลับไปสลับมาเนี่ย
ครับ
พวกนี้ หลายๆปีเนี่ย ถ้าไม่ไปไหน มาไหนนะ ก็จะพิสูจน์พวกนี้ได้อยู่
ครับ
คือที่ท่านให้ทำมันพิสูจน์ได้นะแต่เรามันความอดทนมันน้อยไง ความวิริยะขันติสัจจะอะไรพวกเนี้ย เวลาอธิษฐานก็ อธิษฐานครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ต่อ แล้วก็มัวไปโน่นเดี๋ยวไปโน่นก่อนนะเดี๋ยวมาอธิษฐานต่อคือกระแสไม่ต่อไง มันใช้เวลา แต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนก็ 5-6 ปีก็พอจะรู้แล้วล่ะ บางคนก็ใช้เวลาเป็น10 ปีนะ บางคนอาจจะมากกว่านั้น
ครับ
เพราะมันมีกรรมตัดรอนขึ้นของความตัดรอนคือ ความไม่ดีที่ทำในอดีตที่มันทึกมา อาจจะหงุดหงิดบ่อยอะไรพวกนี้เวลาอยู่คนเดียว สาเหตุ ไม่มีสาเหตุนะคือกรรมตัวเอง ความอดทนมีน้อย
ครับ
คืออยากให้เข้าใจด้วยจักรพรรดิคืออะไรไง ที่เขาร้องเพลงจักรพรรดิคืออะไรนั่นนะ ให้มันเข้าไปในจักรพรรดิเนี่ยจะได้รู้ว่า มันคืออะไร ก็รู้อยู่แล้วว่าจักรพรรดิไม่ใช่ของใครใช่ไหม เราพิจารณาเนี่ยตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาเนี่ย องค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า มันก็อยู่ในโลกเนี่ย ใช่ไหมเรามีสิทธิ์ที่จะดึงมาเพื่อเป็นประโยชน์ในภพชาติแค่นั้นเอง ใช่ไหมล่ะแล้วเราก็เอาไปไม่ได้ เราคลื่นพวกนี้มาเพื่อประโยชน์ ในการสร้างกำลัง สร้างความรู้สร้างความศรัทธาสร้างสารพัด ให้เข้าใจเรื่องพุทธศาสนาให้เข้าใจเรื่อง พุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์เข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิดนู่น
ครับ
ไม่ใช่ไปฝึกกรรมฐานนะนิพพานปัจโยโหตุนะ อธิษฐานทุกวันแต่ฐานไม่รู้ ความเชื่อก็น้อยบางคน ฝึกไปหน่อยๆนะเดี๋ยวก็กลับบ้าน เสร็จแล้วก็ไปฝึกใหม่กลับบ้านก็ไม่ฝึกต่ออีกบางคน ถ้าเขาฝึกจริงๆเขาฝึกติดต่อ เขาไม่หยุดหรอก อยู่ยังไงเขาก็ฝึก ยืนเดินนั่งนอนนะ กินข้าวอาบน้ำนอนเขาก็ฝึก เขาจะไปรู้ได้ไงใช่ไหมเขาก็ฝึกอ่ะ
หลวงตาครับแล้วถ้าเกิดว่า ชอบนึกถึงว่าตัวเองทรงเครื่องแล้วก็ชอบ พระทรงเครื่องเนี่ยมากกว่าการทรงหลวงปู่นะครับ
ดี ดีฮะ หลวงตาก็อยู่อย่างนั้นอ่ะอยู่กับหลวงปู่อยู่กับทรงเครื่องนะ
อืม
มันเท่ดี
ครับ
ที่เปลี่ยนเพราะอะไรเมื่อก่อนหลวงตาบวชในนะฮะ
ครับ
เมื่อก่อนคนก็จะเห็นว่าเป็นพระประจำ
อืม
ตอนเป็นฆราวาสนะพูดถึงมาตอนหลังในเปลี่ยนแล้ว จักรพรรดิมันเท่ดีกว่า ด่าใครก็ได้
ครับ
ด่าในใจนะเว้ย อ้าวก็ถูกว่าจักรพรรดิด่าได้เนี่ย มันทำไม่ดีกูก็ด่ามึงแล้ว ใช่ไหม เดี๋ยวก็อธิษฐานให้มันตายอย่างได้เลย มันก็จะได้ มันตายมันก็จะได้ขอบคุณครับหลวงตาถ้าผมยังอยู่ผมต้องทำกรรมไม่ดีต่อไปนะเนี่ยเห็นไหมดีไหมตัว โชคดีนะ
ถ้าเรานึกถึงพระทรงเครื่องแต่เป็นหน้าหลวงปู่แล้วก็มาซ้อนเรานี้ก็ได้ครับ
แต่จะทำยังไงก็ได้ขอให้อยู่กับจักรพรรดิอยู่กับหลวงพ่อกันแล้วกัน
อืม
ทำยังไงก็ได้อย่าให้มันไปไหนก็แล้วกัน
ครับ แล้วอย่างการที่เรานึกถึงหลวงปู่กับนึกถึงจักรพรรดิครับหลวงตาพลังงานมันต่างกันอย่างไรไหมครับ
ก็ต่างกันนะพูดถึง แต่ถ้านึกถึงหลวงปู่เนี่ย ท่าน บารมีท่านมีทุกอย่างนะ
ครับ
ถ้าจะเอามาเป็นประโยชน์เนี่ย พูดถึง
อืม
จะพิจารณาแล้วต้องคิดถึงทั้งสองดีกว่า เพราะมันมีประโยชน์ทั้งสองไง
ครับ
แต่เรานึกอะไรไม่ออกนะคิดอะไรไม่ออกเรานึกถึงท่านนะ เราก็จะนึกถึงคิดออกว่าจะทำยังไงนะ
ครับ
แต่จักรพรรดิเนี่ย โอ้โห ชาติที่ท่านเป็นจักรพรรดิเนี่ยมันคือบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์นะ
มี option
ใช่ไหม แต่หลวงปู่ท่านก็เป็นจักรพรรดิไม่รู้กี่รอบแล้ว
แล้วท่านนึกถึงหลวงปู่ทวดด้วยหลวงตาด้วย
ได้นึกถึงใครก็ได้
อืม หลวงตาครับ โลกของวิญญาณพรหมเทวดาตามที่ต่างๆที่เราเคยไปสวดมนต์ให้นะครับท่านจะคอยตามมาดูแลเราตลอดเลยไหมครับ
นั่นเป็นโลกทิพย์นะฮะคำว่าทิพย์เนี่ย คือวิญญาณ คืออธิสมณกาย นี่เห็นหมดละ ยิ่งพรหมยิ่ง เทวดาข้างบนเนี่ยนะ
ครับ
พวกตั้งแต่ดาวดึงส์ไปถึงนู้นนะพรหมอ่ะ เขาเห็นหมดละเขาจะทำอะไร มันเป็นโลก วิญญาณเหมือนกับเราเนี่ยเรานึกเนี่ยเรานั่งเรานึกกับ สถานที่เราเคยไป เรานึกออกหมดละ แต่การเปลี่ยนแปลงตรงนั้นน่ะ เรายังเป็นของเก่าอยู่ สมมติเราไป10 ปีแล้วนะเราก็นึกมันต้องเป็นสภาพอย่างนี้เนี่ย
ครับ
แต่ถ้าเราไปอีกมันเปลี่ยนแล้ว
อืมพลังงานก็เปลี่ยน
ใช่แต่เทวดาอยู่บนนะเปลี่ยนยังไงเขาก็เห็น เขานั่งอยู่ในวิมานเขามองเขาก็เห็นแล้ว
ครับ
มนุษย์ทำอะไรเขาก็เห็นหมดอะ ถ้ามนุษย์ทำความดีนะอย่างเราสวดมนต์เขา จะไม่มาเหรอ
ครับ
ถือว่าเขามาไหมล่ะ หมายถึงอายุเขานะ มานะ เพราะฉะนั้นเวลาเราสวดมันคือสะเทือนสามโลกธาตุมันสะเทือนเพราะเหตุอะไรเขาสวดพร้อมกันมันสะเทือนไปหมดอะ
ครับ
ชั้นของเทวดามันจะ สว่างไปหมดนะ เพราะเทวดาพรหมอะไรมันไปจากมนุษย์เนี่ย มันจากโลกมนุษย์เนี่ยที่เขาทิ้งไว้ในโลกมนุษย์เข้าใจไหม
ครับ
ทีนี้เวลาเราสวดมันก็ไปตามรูปลักษณ์ที่เรา สร้างไว้ในโลกมนุษย์แล้วก็ ไปที่เทวดา น้อมลงมา บุญมัน วัฏจักรวัฏเวียน อายุเขาเพิ่มขึ้นนะฮะเวลาเขาสวด เขาต้องกินบุญอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหมเวลาเขาสวดพลังงานบุญมันก็ต่อ อายุเพิ่มขึ้น อายุที่เพิ่มขึ้น
ครับ
มนุษย์ถ้าสวด มนุษย์ก็เพิ่มขึ้น เพราะมันเป็นพลังงานที่ดี มันก็ ทำให้ธาตุขันธ์มันปกติดี
ครับ
ใช่ไหมล่ะ เราไม่ได้พิจารณาว่า สวดมนต์เนี่ย หลวงพ่อท่านบอกว่าเองสวดไปเถอะอย่างน้อยๆเองก็อายุยืนแก่ช้าโรคน้อยไง เพราะเรานำอะไรมา ใช่ ไตรสรณคม จักรพรรดิใช่ไหม ถ้าเรามัวแต่สวดมนต์อยู่เนี่ยใครคุยอะไรกันเนี่ยเราไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย <laughs> แล้วตัวเราความ มีความรู้สึกว่าไง ขึ้นอย่างอื่นไม่รับเลยนะเอา
ครับ
เป็นยังไงอะ โห ไม่ต้องไปพูดถึง
ครับ
ห่างจากโลกอยู่แล้ว
ที่บอกว่าจิตเป็นเนื้อเดียวกับบทสวดเนี่ย
ประมาณนั้นแหละ มันไปเองอะ
ครับ
เดี๋ยวจิตเราเนี่ยเป็นมันไวอะเพราะว่า ถ้าเราฝึกแล้วเวลามีภัยมาเนี่ย มันจะหลบเข้าไป มีศัตรูมีภัยมีอะไรเนี่ยมันจะหลบเข้าไป
ครับ
เพราะมันเป็นตัวรู้เนี่ย
อืม
คือสังเกตถ้าตู้สวดไปเรื่อยๆเนี่ยเวลาไปไหนเนี่ยจะรู้เลย บางครั้งจะสวดต้องสวด
บางทีก็สัพเพ
บางครั้งต้องแผ่
ครับ
ถ้าแสดงว่าแถวนั้นเขาต้องการบุญแล้ว
ครับ
ใช่ไหมเขาขอมีความรู้สึกละ
ครับ
เราต้องสวดละต้องแผ่ละ ประมาณเนี้ยบางทีเราก็สวดไปงั้นอ่ะไม่ได้แผ่แต่มันก็ไปแหละ
ครับ อืม
แต่โน่นไกลๆโน่นอ่ะ
อย่างเมื่อกี้เป็น
เพราะวิญญาณเนี่ยเขาบางทีเขา เข้ามาไม่ได้ไกลหรอก
อืม
ยกเว้นภูมิชั้นสูงๆเข้าไปนะ
ครับ แต่เมื่อกี้ตอนไปนั่งเรือก็ส่วนใหญ่จะสัพเพตลอดเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นพอมันอยู่ในน้ำก็มีไงวิญญาณในน้ำในดินในอากาศมีหมดแหละ
อืม ครับ หลวงตาครับทำไมเวลาที่เราดูต้นไม้ดูแม่น้ำ ฟังเสียงน้ำเสียงลมนะครับถึงเกิดทำให้จิตสงบได้ไวครับ
มันเป็นธรรมชาตินะไม่ได้สร้างไม่ได้ปรุงแต่ง คำว่าธรรมชาติคือไม่ได้ปรุงแต่ง
ครับ
เสียงน้ำตกมัน ไม่ได้ปรุงแต่งอะไร มันเป็นธรรมชาติเสียงนกร้องเสียงอะไรพวกนี้
ครับ
มันก็เลยธรรมชาติ มันไม่เหมือนกับเสียงที่มนุษย์ ถ้าทำขึ้น ถึงมนุษย์ทำขึ้นเป็นเสียงธรรมชาติพอเราฟังมันก็รู้ว่ามนุษย์ทำขึ้น ประมาณนั้นแหละ มนุษย์เนี่ยถ้าเราฝึกจริงๆนะ ความรู้สึกเนี่ย ตัวสำคัญ ความรู้สึกทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงนะ
ครับ
ถ้าเราอยู่กับ กรรมฐานเราอ่ะหมายถึงว่าอยู่กับ เนี่ยอยู่กับจักรพรรดิไตรสรณคมพรหมวิหารอะไรพวกเนี้ย พวกนี้ความรู้สึกเราจะแม่น นะ
ครับ
ก็แม่นไงจุ ความรู้สึกมันจะมีแม่นนะ
เหมือนเราจะรู้ทันหมดเลยทุกสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับเรานะ
เพราะในโลกมันมีคลื่นทุกอย่าง มันมีทั้งดีและไม่ดี มันมีทั้ง หยาบและละเอียด คลื่นเรามันเป็นธรรมชาติ
ครับ อืม
คลื่นเราเป็นธรรมชาติ
ถ้าจิตเราละเอียดเราก็จะสัมผัสคลื่นนั้นได้บ่อย
ถู กแล้วล่ะ เวลาเราเวียนว่ายตายเกิดมันก็ ปกติ
ๆอืม
มันไม่ได้มีทุกข์อะไรคือมันปกติมันเป็นธรรมชาติเนี่ย
ครับ
มันก็จะไม่กลัว ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราไม่เป็นธรรมชาติเรากลัวเนี่ยโอ้กลัวตายมันกลัวเจ็บมันอะไรใช่ไหมประมาณนั้นแหละ ถ้ายังไงมันก็ตายไงถ้าเป็นธรรมชาติมา กำหนด ก็ไปเลยไงไม่อยู่ เขาไม่ฟังใครหรอก อย่าตายนะอย่าเพิ่งไปนะเขาไม่ฟังหรอก เขาไปเขาก็ไปแล้ว <laughs> ที่ไปฟังใคร เพราะคนอื่นจะเจ็บเหมือนเขาเหรอ เขาจะอยู่ทำไมมันเจ็บเนี่ย มันทุกข์อ่ะ อย่างตัวทุกข์เนี่ยตัวจะอยู่ไหมล่ะ ไม่อยู่ก็ไปดิ บอกอย่าเพิ่งไปนะหลวงพ่อ <laughs> มึงไม่รู้หรอกกูทุกข์ขนาดไหน จริงไหม กูจะอยู่ทำไม
แล้วอย่างเราจะรู้ได้ไงครับหลวงตาว่าจิตเราเนี่ยครับมันถูกยกระดับขึ้นไปแล้วครับ
รู้ฮะ รู้ไม่มีใครไม่รู้หรอก
อืม
พิจารณาทุกวันไม่รู้ไม่ได้หรอก
ครับ
นอกจากอยู่เป็นวันนั้นนะไม่ได้ทำอะไรมากมายสวดก็สวดก็สวดไปงั้นนะพิจารณาไม่กับไม่พิจารณาชาตินี้ครับ
อืม
ก็อยู่งั้นนะเห็นเนี่ยเยอะแยะไม่เห็นนะ เราจะรู้ไหมอย่างเงี้ย
ครับ
รู้ว่ากูคืออย่างคือกูเนี่ยเหมือนเดิมมันแหละ ไม่ได้พัฒนาอะไรแหละใช่ไหม ต้องเปลี่ยนชื่อแล้ว คุณพัฒนา เราจะไปเปลี่ยนให้คนนะ ใครไม่เรื่องอะไรเราเอายายพัฒนายังอยู่เหรอ เอาเขาจะรู้ว่าเอ้ย พัฒนานะ
แต่สิ่งเดียวที่จะทำให้จิตใจเรามันพัฒนาขึ้นได้คือ กรรมฐานของหลวงตา
ถูกต้องอย่างอื่นทำไม่ได้หรอก
ทานก็ไม่ได้
แม้แต่ตาย ก็ยังไม่รู้ว่าจะจำได้หรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหม
อืม
อย่างเรานี่จำได้แน่นอนนอนที่ไหนก็สวดให้หลับที่นั่น
ครับ
ลองคิดดูเรากลัวเราจะตายในอีกกี่ปี
อืม
มันจำไม่ได้เป็นไปไม่ได้หรอก
ครับ
นะโม <laughs> พระเจ้าทั้งห้าพระองค์
อืม
กลัวจะหลับได้ใช่ไหม
ครับ
จำไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้หรอก
เห็นอะไรก็หลวงปู่หลวงปู่ก่อน
ใช่
ครับ หลวงตาครับโรคระบาดตอนนี้ครับโรคโควิดอีกนานไหมครับกว่าจะหมดไปจากประเทศไทยครับ
เดี๋ยวมันก็หมดนะ เดี๋ยวโรคอื่นก็จะมาอีก
อืม ครับ
ทำไม โรคนี้มันปกติที่ไหน
ครับ
โรคภัยธรรมชาติอีก
อืม
โรคมนุษย์ฆ่ากันอีกสงครามอีก
ครับ
มันหยุดที่ไหนทั่วโลก
อืม
ใช่ไหม ทั้งที่มันก็รู้ว่า ตายทุกคน
ครับ เพราะเขาบอกว่าอยากให้หมดไปเร็วๆเพราะว่าตอนนี้ชีวิตแย่แล้วเหมือนทำมาหากินก็ไม่ได้ครับหลวงตา
โอ้ยมนุษย์ต้องการอะไร มี อาหารมีที่อยู่ก็อยู่ไปเถอะ ฝึกเตรียมตัวตายดีกว่าจะไปอะไรกันนักหนาในโลกเนี้ย ยุคนี้ นั่นน่ะก็ลางบอกเหตุแล้วนะมันบอกเหตุมาตั้งนานแล้วล่ะ
ครับ
หา หลวงตาบอกตั้งแต่20 ปีก่อนนู่นแล้วใครมีที่ก็ให้ปลูกอะไรก็ได้ที่กินได้ปลูกไว้เถอะ บอกไม่รู้จะบอกยังไงแล้วล่ะ จริงไหมล่ะ จะไปดูเทปเก่าๆมา20 ปี ไปฟังได้เลยอะ ทำไปเลยใครมีรีสอร์ทก็ปลูกเลย คนมาพักก็เด็ดกินได้เนี่ย มีใครทำไหมล่ะ มันก็มีนะคนทำ แต่มันน้อยไง ใช่ไหมแล้วเกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ยมาเนี่ย โอ้ใบไม้ที่กูปลูกไว้กูก็ได้กินแล้ว อย่างน้อยๆกูหนีจากกรุงเทพมาอยู่ ที่ทำไว้แล้ว บอกตั้งนานแล้ว ไม่รู้จะบอกยังไงแล้ว
หลวงตาครับ เป็นทหารมีคำสั่งให้ไปทำ มันไปทำร้ายชีวิตประชาชนครับ โดยที่เราไม่ได้อยากจะทำครับ คือฝืนใจทำครับ
ถ้าไม่ทำมันก็ไม่ได้ขั้นนะ ทำไม
ครับ
ทหารต้องทำตามคำสั่งนะ
อืม
ทหารไม่รบ ไปเป็นทหารทำไมล่ะ ใช่ไหม
ครับ
รบเด็กเขารบเขาให้ไปรบก็ไปรบ
ไม่งั้นต้องลาออกมา
อ้าวก็ลาออกไปลามาบวชนะก็ไม่อยากรบก็บวชนะ
ครับ อืม
หน้าที่
ครับ
รู้จักหน้าที่ไหม
หน้าที่
คนสมัยก่อนนะดีไม่ดีถ้าเป็นหน้าที่เขาก็ทำหมดแหละ
ครับ อืม
ถ้าไม่ทำก็หนีจากหน้าที่เขาก็ปลดละ
ครับ
ตั้งแต่สมัยไหนแล้วไม่เห็นไม่ไปอ่านประวัติเลยเนี่ย
ครับ และกรรมที่ทำไปจากการที่เราทำตามหน้าที่นะครับ
ไม่อยากทำก็ต้องออกไง
อืม
ไม่อยากมีกรรมก็ต้องออกไง
ครับ
บวชไง
อืม
ทำไมอะ โลกนี้มันแคบหรือไง ใช่ไหมตุโลกแคบไหม
ไม่ครับ
ไม่แคบ อยู่ที่ไหนก็ได้ เมืองไทยนะไม่ต้อง อะไรหรอกอยู่ที่ไหนก็มีกิน แค่ไปเป็นลูกจ้างก็ทำไร่ไถนาก็ได้กินแล้ว
ครับ
จริงไหมล่ะทำสวนอะไรก็ได้กินแล้วพอมีกินนะ สมัยนี้ทำมาหากินนะ จริงไหมล่ะ
ครับ
สมัยหลวงตาเนี่ยเองมีที่ทำกินหรือยังประมาณนี้ สมัยนี้เองต้องเรียนหนังสือ เพื่อทำงาน <laughs> จะได้กินไง นี่โลกมันเปลี่ยนแล้วทุกมันเปลี่ยนแล้ว มันกลับไปกลับมา เดี๋ยวนี้เรียน ก็ไม่ได้กินแล้ว ผมไม่จะทำงานอะไร จบมาก็อย่างเงี้ยมาบวชอย่างเงี้ย ใช่ไหม <laughs> อ้าว ไม่ได้ทำงานไปทำอะไรสมัครที่ไหนก็ไม่ได้นะ ก็จะไปเรียนก็หมดเรื่อง ถ้าเรียนพุทธศาสตร์เนี่ย หลวงตาว่ารอดนะ
รอดครับ
รอดทุกคนนะบางคนเนี่ยไม่กินกับมนุษย์ละไปกินกับโน่นนะ ไปอยู่ป่าหิมพานต์ไปกิน โน่นนะกินอาหารเป็นทิพย์โน่นนะ
ครับ อย่างน้อยก็ไม่เป็นทุกข์เหมือนคนทางโลกครับ
โอ้โห มันรอดตัวในการเวียนว่ายตายเกิดแล้วพวกนั้น
ครับ
พวกที่มีฤทธิ์เนี่ยมันรู้แล้วนรกสวรรค์ใบไหนมันรู้หมดเลย มีแต่ความเพลิดเพลินนะ <laughs> เอาจริงเพราะมันรู้อ่ะมันรู้มันจะทำไหมล่ะ เพราะบางประเทศ เนี่ยโดยเฉพาะผู้ที่มาจากพุทธทั้งหลายเนี่ยนะพวกพราหมณ์พวกเนี้ย พวกนี้จะเข้าใจพอเกิดมาอีกทีมันก็ฝึก พอตายก็ขึ้นไปพรหม
ครับ
พอเกิดมาแล้วก็มาฝึกใหม่ พอตายก็ขึ้นพรหมมันติดไง เพราะนั้น
ข้อดีสุดๆของการที่เราฝึกขึ้นพรหมคืออะไรครับหลวงตา
จะได้หมดเรื่องราวในการเวียนว่ายตายเกิด มันจะไม่ลงข้างล่าง
ครับ
เพราะมันรู้ มันจะเวียนวนไง
อืม
ทำความ ไม่ดีมากๆมันก็ไม่ทำหรอก เพราะจิตมันละเอียดจิตมันเบา จิตมันเข้าใจ ภพทั้งสามเนี่ยเข้าใจฮะ เพราะมันละเอียดสุดไง เวลาสัมผัสความละเอียดเนี่ยมันก็สัมผัสจากละเอียดมาหยาบ
ครับ
อย่างคนหยาบๆมันจะรู้แล้วความละเอียดเป็นยังไงไม่รู้ เพราะนั้นคนที่อารมณ์แปรปรวนไปแปรปรวนมาเนี่ยคือคนยังไม่ละเอียด
ครับ
ถ้าคนละเอียดเนี่ยจิตละเอียดจิตเป็นพรหมเนี่ยถึงแปรปรวนเนี่ยก็ไม่นาน มันจะฟับกลับมา ใช่ไหมมันละเอียด มันก็จะรู้ทั้ง หยาบไปหาละเอียดใช่ไหม อย่างตู้ หยาบตู้จะไปรู้ละเอียดได้ไง
ครับ
เพราะนั้นพรหมมันก็ดูรู้หมดเลย ลงมาได้ทุกภูมิยกเว้นข้างล่างไง ใช่ไหมมาภูมิมนุษย์ก็ได้ ก็เหมือนกับอนาคามีอนาคามีไม่ใช่เขาไปอยู่ในชั้นพรหมที่ไหน
ไม่อยู่แล้ว
อยู่ในถ้ำที่เขาเคยฝึกตอนเป็นมนุษย์นะ
อืม
ในถ้ำในป่าในอะไรพวกนี้
ครับ
เขาก็อยู่มาอยู่ในโลกมนุษย์นะเพราะภพทั้งสาม มันอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว มันเพียงอึดใจเดียว
อึดใจเดียว
ใช่ พอนึกก็ถึงแล้วไง ตอนนี้ ถ้าตุ๊กเคยไปพรหมนะนึกก็ถึงแล้วนะ
ครับ
ใช่ไหม แต่ถ้า เอาอย่างนี้ก็โอ้ วันหนึ่งจะถึงหรือเปล่า
ครับ
อย่างเราคิดไปยุโรปเนี่ย เราคิดถึงแล้วใช่ไหม แต่ไอ้เนี่ย
เสียง ภาพ
7 วิถึง10 วิกว่าจะถึง
อืม
ไวผิดกันไหม ผิดกันนะ ถ้ามันขึ้นพรหมแล้วก็จบแล้วไง
อย่างนี้เราก็สามารถดูจิตตัวเองได้เลยว่าตั้งแต่เป็นมนุษย์นี่เราจะพอจะไปไหน
รู้ทำไมจะไม่รู้
ครับ
ท่านให้เขาให้สวดมนต์ทำไมล่ะหลวงพ่อท่านเน้นเรื่องสวดมนต์ทำไม
ครับ
ที่ซ้ำเมืองหน้าและสาขาเขาสวดเขาเน้นทำไมล่ะ เขาเน้นน่ะเน้นให้ห่างจากความรู้สึกทางโลก ใช่ไหมให้มันเบา บ่อยๆอ่ะมันก็จะชินใช่ไหมล่ะ แต่เรามันขี้เกียจไง ขี้เกียจจนชินไง ใช่ไหม ชินยังไม่พอยังเรายังมา ติดวัตถุอีกไง มันก็ค่อนข้างจะช้าหน่อย อายุมันก็ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ความแก่ก็มา ไอ้ความตายเนี่ยมันก็จะ เริ่มเกิดมาแล้วเพราะเราไม่รู้นะเราจะแก่ตายได้จะตายตอนไหนไม่รู้ ท่านบอกเองไม่รู้หรอก ถ้าเองรู้เนี่ยเองเก่งมากนะ ถ้าเองฝึกเนี่ยเองรู้แน่นอน เองจะตาย วันไหนเดือนไหนเองรู้นั่นว่า ให้ฝึกให้รู้ไง แล้วเอาอะไรไปได้ในโลกเนี้ย ไม่ได้ อยากเป็นพระเจ้าก็จากมนุษย์นี่แหละ เป็นแล้วก็เอาไปไม่ได้ในโลกเนี้ย ใช่ไหม สมบัติพระกันชมที่ท่านว่านั่นแหละ มันจะยากดีมีจนใหญ่ยังไงมันก็เอาไปไม่ได้ ได้เป็นภพเป็นชาตินะก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปถ้าอยากใหญ่ไปเรื่อยๆอยากรู้ไปเรื่อยๆก็ฝึกดี
ครับ
เห็นยากอะไร เนี่ยฝึก เขาให้ฝึกก็ฝึกไปเถอะ ยิ่งตอนนี้นะ เนี่ยตอนเนี้ย โลก สงบนิ่งเลยเนี่ย <laughs> นิ่งสนิทเลยนั่นน่ะเป็นโอกาสที่ดีที่ท่านให้ท่านฝึกที่บ้านท่าน พอท่านฝึกที่บ้านท่านท่านก็ไม่ได้ไปไหนท่านก็ประหยัด นะท่านต้องชื่อแล้วชื่อยายประหยัด ตาประหยัด ใช่ไหม ประหยัดนะ <laughs> จริงไหมล่ะตุ๊
ครับ
เอาก็ถูกแล้วไง ไม่ต้องมาถามว่าบ่นหรอกว่ามันจะหยุดเมื่อไหร่มันไม่โลกนี้ยุคนี้มัน ยาก และไอ้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในโลก หนักกว่าเก่าอีก เตรียมตัวไว้เถอะ